สะพานหินเป็นมากกว่าสวนค่ะ ทำไมจึงพูดเช่นนั้น เพราะว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และพี่น้องประชาชนทุกคนสามารถที่เข้าถึงได้ สอง เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาของคนในเขตเทศบาล เป็นสถานที่ฝึกซ้อม แข่งขัน และก็มีการอบรมในระดับจังหวัดประเทศและก็นานาชาติ ประการต่อมาในส่วนข้อที่สามก็คือเป็นศูนย์ ซี ไอ ซี เป็นศูนย์ในเรื่องการการเรียนรู้ในเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีของคนสามวัยเช่นกัน ข้อที่สี่ก็คือเป็นศูนย์นันทนาการ ในการทำปฏิสัมพันธ์ของคนสามวัย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าพื้นที่แห่งนี้เราจะเห็นในเรื่องการพักผ่อน ไม่ว่าในเรื่องการเดิน การวิ่ง การปั่นจักรยาน หรือว่าการเต้นแอโรบิกแดนซ์ ซึ่งจะมีชมรมกีฬาที่หลากหลาย ที่เข้ามาใช้ในพื้นที่แห่งนี้ในการทำกิจกรรม มีในเรื่องของสเก็ตบอร์ด ในเรื่องของซับบอร์ดนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกิจกรรมภาคฤดูร้อน เราจะมีกิจกรรมมากกว่า สามสิบ กิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ในสมัยที่จี้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ทางเทศบาลนครภูเก็ตได้รับงบจากจังหวัด ภูเก็ตนะคะ โดยเป็นงบของกรมโยธาในการที่เข้ามาพัฒนาพื้นที่ที่ลานกว้างแบบนี้ค่ะทำให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของทุกคนที่ทุกคนรู้สึกมีความประทับใจ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตรงนี้คือส่วนของพวกเราค่ะ จี้ขอเพิ่มเติมอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ในเรื่องของการเปิดรับฟังความคิดเห็นของคนทุกเพศทุกวัยนะคะ ที่อยากจะทำอะไรต้องได้ทำ อยากเล่นอะไรต้องได้เล่นนะคะ ก็ตัวฉันตัวจี้เองก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการช่วยเติมเต็มให้สังคมให้มันมีชีวิตชีวา ที่ผ่านมาก็พอที่จะเป็นบทพิสูจน์ได้แล้วว่ากลุ่มคนหนุ่มทำได้ทำจริงทำสำเร็จ พร้อมที่จะทำให้ดียิ่งขึ้น โปรดเชื่อมั่นวางใจเลือกกลุ่มคนหนุ่มยกทีมค่ะ